สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งครับฝนมึงหนาบเต็มตรงเต็มตาเลยพี่น้องครับบัดนี้ โอ้บ่เพิ่นได้อื้อมันก็ได้คัก ลุงโทรมาครับพี่น้องเว้ยมันเปลือกอึ่งบ่ปะนะ คักแน่ครับ แต่พูดละ10กว่าโลเนี่ยพี่น้องครับเมื่อคืนนี่โอ้อลังการงานสร้างน้ำเต็มตรงเต็มตาครับพี่น้อง ลมก็แห้งครับเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่เป็นหยังโอ้ดีอยู่ลงไปใหญ่ เพิ่นบ่ให้เข้ามาใกล้บ้านเฮาดอกพี่น้อง พุ่นน้ำอู้ยไปเบิ่งอึ่งนำกันครับพี่น้องพุ่นล่ะทางน้ำลุงนงพุ่นล่ะพี่น้อง กดตอนน้ำพี่น้องเอ้ยมันก็สิตกมานี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นได้อึ่งอะไรคักเด้เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ่งอึ่งนำกันครับผู้ตายบ่เห็นเห็นแต่ผู้ขายครับมื้อนี้พุ่นปื๊ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนักเลยล่ะป้า คุณพี่น้องครับ
นี่ล้างออกให้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่น้
โอ อันนี้สุดสองบ่ป้าไปใส่สุดสองบ่นี่
จะกินน้ำ สอง
เนี่ยมึงนะอีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้โหอึ้ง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  ปึ๊บนั่นพี่น้องครับ โอ้มีเทิงไข่เทิงบ่ไข่ครับพี่น้องเอามาเอาเด้อครับผู้ใดอยากได้ครับพี่น้องนี่อึ้งยังพันได้หมดอีกครับ ปาดเละๆๆๆๆๆลง
ล้างให้เปียให้พี่น้องเพิ่นไปกิน
ปุ่นปุ่นพี่น้องครับนี่ เฮ้ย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 ตะวันซ้อนนะพี่น้องเนาะ
ล้างออกงามๆกัน
ปุ่น เฮ้ย ครับเนี่ยพี่น้อง พี่น้องครับมาขัดน้ำกันเด้อครับผมโอ้ยตัวนี้คล้ายๆครับ ปุ่นพี่น้องครับเอาอึ่งบ้านเฮาครับพี่น้องนี่ ของแซ่บครับ อึ่งบ้านเฮาเด้อของแท้ครับนี่
ตัดออก
ขัดออกซอยกันครับ มีทั้งไข่ทั้งบ่ไข่ครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งในพี่น้องครับ โอ้ ลมแห้งคักดีป่าเมื่อคืน
ลง เราอยู่หน้า
โอ้
อันนี้มันมามันอยู่งานหน้างานแรกกันเนี่ย
โอ้งานนี่ไงถ้าเขาไปเชียงหน้าอันบ่
นั่นล่ะ
โอ้ที่บ่เฮ็ดข้าวเมาขี้มิวนี่อยู่เนาะ เฮ้ยๆๆนั่งอันขาขึ้นทางสูบยาถามแล้วก็นั่นว่ากูแท้ก็สิว่าแน่เนาะ
เอ้ยไฟเพิ่นคนก็หลาย
โอ้คนก็หลายเพิ่นก็ได้คือกันบ่ป่า
ได้คือกันเพิ่นให้ผู้ละถุงปุ๋ยพุ่น
ป้าด
ถุงอันยูเรียพุ่นลางคนอยู่หน้าเพิ่นก็เอาอัน
คนสั่งไปป่าเนี่ย
ฮะ
คนสั่งไป
ผู้คนผู้ใด
บ่สั่งอึ่งไปซั่นดอก
โอ้สั่งแน่แล้ว
เอาสั่งแน่แล้วก็สิบ่นานเกินรอพี่น้องสิหมด เพื่อได้อยู่ไกลมาเอาเด้อพี่น้องเนี่ย
สั่งประมาณจัก10 โลนี่ล่ะสิได้เพิ่นอยู่ติ
โอ้ ได้อยู่ดอกเนี่ย อันบ่หมดจังได๋จังบอกอีกรอบนึงก็ป่า <coughs> โอ้คักแน่พี่น้องครับป้อนซ่อนอึ่งเอ้ย จะไปพ้อเพิ่นเนาะสิฟ้อนอ้อมเพิ่นนี่สิเก็บเอาซั่นดอกว่า
เออนั่นล่ะจังตาตะไปฟ้อนอ้อม
ข้าแต่ฟ้อนโง่ขึ้นมาเขาเมียนเอาหมดเด้
ข้าตาฟ้อน <laughs> ฟ้อนกลับขึ้นมาเพิ่น้สิซ้ำผู้ไปเจ็บเห็ดเด้
เอ ย ย
นี่ก็สิเลือกให้เพิ่นนำอึ่งไข่นำอึ่ง
บ่ไข่น้ำเต
เถิกอึ่งแม่นำตัว
อึ่งไข่ขายโลละบาทปานพี่น้องครับอึ่งไข่
เจ้าเพิ่นขายจังไดดอกแต่ว่า 250แพงบ่บุ
บ่เพียงมาเอาเด้อพี่น้องครับ
เพราะว่าอั่น เดี๋ยวอึ่งอันก็สิให้เพิ่นครึ่งต่อครึ่งพุ่นละ ขายครึ่งพุ่นละ ที่สมควรพุ่นละเพราะผู้ใดก็อยากกินไข่นำ
นี่พี่น้องครับ อ่อนซ้อน แม่น เอาจั่งซี้เอาตะไคร้เอาตัวไว้ก็ได้ป่ะขายตะไคร้ก็ได้เฮานี่คน โอ้ยพี่น้องครับ น้องภูมิไปไสเหรอ น้องภูมิบ่มาเห็นติ
เมื่อคืนนี่เพิ่นเป็นเชฟเพิ่นต้มอึ่งขายเมื่อคืน
โอ้
ใส่ใบขามอ่อนด้วยเพิ่นว่า
โอ้คือสิได้กำไรดีเนาะ
ท่านเหตุการณ์เด้
ผู้ไต่บ่ทันมาอยู่
เพิ่นไปเรียนมาแต่ไสบุ
น้องภูมิอ่ะ
อันภาษาอังกฤษอิหยังบุยายก็จื่อบ่ได้โบฟอกคือว่าอิหยังบุคือแม่นอิหยังนี่โบคือโบบัว
โอ้ เอออึ้งบ่คือเป็นหยังอึ้ง
อึ่ง อึ่งพ่อใหญ่ว่าฟอกบ่แม่นฟอกฟอกมันคือกบพะนะ
โอ้พ่อคือกบ
โทสนั่นคืออัน ขิงขาก
โอ้ ห่วยบ่มีแกมตัวป้า
ได้ภาษาอังกฤษนำหลานนี่เด้อนี่
ผุนมาแล้วพี่น้องครับผู้ไต่ครับเป็นเจ้าบ่โทรบอกแน่ลุง
โอ้ยจากแล้วเนาะฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมญาติบ่ได้มาเนาะ
เอาอันไปร่วมคุบอึ้งตีปากก็เพียงสั่นลุง้
เอ ย หลบคุบอึ้งได้เลย
โอ้ อันมื้อแรกออกเว้ออันคือลุง
บ่ออกดอกมื้อแรงมัน
แม่นบ่
ได้ออกแล้วมันได้ห้องแต่ก็สิออกอยู่หรอกว่ามันน่าจะไข่อยู่
เรื่องสิอึ้งยาง
บ่
คันมันแห้งอีกสิออกอยู่
โทรบอกให้เด้อลุง
เออ
ไปเด้อดอกกระเจียวมาใส่น่ะ
อยู่หน้าแล้วนี่
โอ้โธ่มีส่วนสุยางตัวคันโอ
โอ้ยปลูกไว้หมดเด้
อันเพิ่นกิน้ข้าวแซ่บหลายกัดปากของพะนะหมู่บ้านนี่ใคร
เว้ย
กัดปากเจ้าของ
ต่อบ่ตีปากมัน
คือมันเมียตีปากผมมาเลย
ตับ เงื้อ นอนหลับๆไปเลย
ก็สิว่าน้ำลายมันลักตีกันหมดนี่ล่ะเออ
อัน มีแต่ว่ากินข้าวแซ่บกัดปากเจ้าของ
เออ
ผู้เมียขึ้นเลียดว่านขึ้นน่ะ
ถามว่าเจ้าเป็นอีห้ยัง
เอ ย
เจ้าคืออันปากเป็นสันโอ้ยข่อยกินข้าวแซ่บหลายปานนั้นมันแม่นบ่น้อซั่นว่า
เอาไว้ใส่ เหยียบเกียร์มันตาย
ห้อย
ว่ามันบ่มีมันบ่ทันตายเด้มันนั่นซื่อเบิ่งแล้วบ่ตาย
ๆแม่น มันเหงา แต่ว่าก็คิดว่าสิบ่นั่นดอก นี่พี่น้องครับโอ
อึ่งไข่ก็ได้หลายเติบอ้ยู่
ยอ่อนซ้อน
นี่เอา
ญี่ปุ่นบ่มีหยังแล้วมีซีรีส์อยู่ลุง
เตี้ยบ่ฮ้องสิ
บ่
ข่อยก็ว่าแม่นเจ้าอันนี้ก็เลยบ่เอิ้น
พูด
มันไปตะเว้นแล้วเอาจับอึ่งแห้งแม่นบ่ทันลงไปหอนน้ำไหม
อ๋อ
มันโดดออกมาน้ำทางน้ำหยังเลยเว้ยโคโลเจเลอ้ยู่
โอ ย
ที่
คนตอนนั้นคนมันออกไปคักติลุง
บ่มันไปเขาก็ได้ผู้ละถุงคือกันนี่
มันก็อยู่งานหน้าอยู่หน้าไผหน้ามันเนาะ
ย่างน้ำทางไปพ่อเขาเจ้าก็ญาติกันเอาน้ำกันนั่นแหล้ว
ตุนวันตุนวันนี่ติ
เอาหั่นนี่ ต้องแยกออกเอา
ต้องแยก
ล้างออกให้เพิ่น
ถ้าไข่บ่
คนหนึ่งประมาณ10 11 12ตัวนี่ล่ะครับ
หนึ่งสอง สาม
จะเป็นไข่ล้วนๆ
สี่ ห้า
ครับโอ
หก้ เจ็ด ให้เพิ่นเจ็ดตัว
7ตัวมัน
บ่ได้หลายอยู่เจ็ดแปดตัวบ่นั่นเดี๋ยวอึ่งนั่นใส่แต่เด้
6 ขีด โอ้ร่วมมันว่าป่ะ
แม่นแปดตัว
นะ 8 ตัว
พอดีเด้เนาะ
แม่น ซึ่งไข่ซึ่งบ่ไข่
แปดตัวเจ็ดขีด เจ็ดขีดก็เดี๋ยวอึ่งเถือกใส่น้ำ
ถ้าผู้เล็ก ขาดล้วนๆก็อีกราคาหนึ่งครับพี่น้องโอ้ย มาคิดพ่อไปเก็บเห็ดเนาะลุงเนาะนี่นะ ไปเก็บเห็ดทางโคกย่างพุ่นนะ
โอ้ยมันสิบอกอยู่ดอกทางพุ่นบ่ทันมันทันพุ่นละละลาตัวนี้
ถ้าว่าตกว่าบูทางฝุ่นนี่
ตกก็สิบ่โคงดอก
บ่คือทางเฮาเนาะ
อันนี้บ่เป็นไข่เด้เนาะนี่เนาะ
ไข่
ไข่ได้ป่าน่ะ
ไข่ติ
แม่น
มันสอง
มันคือบ่ใหญ่ปานใด
มันก็มี
ไข่ไง
ตัวน้อยตัวใหญ่คือคนละป่ะ
มันสองน้อยสองนี้
เออมีตัวน้อยตัวใหญ่
อันนั้นสิไข่บ่นี่
ไข่
ไข่ป่า
ติ
นี่ก็ไข่
มันไข่หมดเลย
นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่
แต่จะกินไข่ใหญ่หลายเลยพวกนี้
อย่าย้อนเพิ่นแห้งหลายแม่เนาะ
เออ
ไข่หมดแล้วมันไข่น้อย
เอาเลือกไข่มาให้เนี่ยเพราะว่านั่นสิไปจับจับหมู่นั่นใส่
อืม
พี่น้องหมู่เพิ่นสั่งเพิ่นสิได้กิน เกือกไปนำแน่ล่ะ
เพิ่นก็ว่าอยากได้โลอยู่ไข่หั่นโอ้ยเขา มันก็บ่ได้ไข่หมดเดียวหั่นเนาะ
แต่ละตัวก็บ่ไข่เนาะลุง
อืม
ตัวเทิกมันก็บ่ไข่แล้วเนาะ
มันก็บ่ไข่มันยางจับนำทางเลยนี่บ่ได้ไป
เอ้ยเป็น
กัน
การหมู่มัน
ตะมัน
ทุ่งกันหน้าเจ้าของ
ห่วงหมู่มัน
เออแม่น
หั่นล่ะ
ห่วงฟูงลงเลงบ่เอาเลยมัน
ห่วย
นั่นว่าอื่นเถอะเพื่อก็บ่ใครเอามันปานใด
เราบ่เอาได้อึ่งเถือกหลายปาน
ห่วย
ปล่อยมันห่วงกันหมู่
บัดรุ่นกันบอกก็กลับขึ้นไปเอา
คัดว่าแท้ โอ้ยหาตัวเมียก็ยังไปหาตัวเทิกติ
เออหาเอาตัวเมียก่อน
ว่าตกมาอีกมันสิบ่โค้มกันจุลูจุลีติลุงบัดนี้ว่ามันของกดสากตกไหม
อืม แล้วให้มันไข่ได้ไหมเนาะ
อันนี้ไข่บ่นี่
บ่
ไข่
ไข่ป่าเบิ่งขี้โผมันสีดำๆคือไข่
อืม
มันคักๆแล้วหาเสียแมงเมาเต็มขี้โผก็มีเด้
บ่เบิ่งอยู่ แต่มื้อคืนนี่ว่าจังไดมันก็สิออกไปแล้วล่ะ
เออก็ถือว่าไข่ก็ได้ดอก
เออ
หมู่อีโฟก็ได้
โอ้คนนี้น้องซ้อนครับ
อืม
เพิ่น ครับผม
มา
โอ้
เออ
ลูกมา
ผมก็ตื่นนี่
โอ้ย
เออ
ลืมตายังอ่ะสวัสดีครับรอๆก่อน
โอ้ ผม
เออ
สวัสดีครับรอๆครับ
ก็ตื่น โอ้ใจรักครับพี่น้อง
เอ้า
เออ
ลืมตายังอ่ะ
อะไรนี่ไหม What is
เดี๋ยวบอกท่านใดครับท่านใดหูเมียคักอยู่
เดี๋ยวท่านในหูเมียอยู่
โอ้ย
ไปเข้าห้องน้ำก่อนลูก
เออ
โอ้ย
ไป
นี่
คุณภูมิเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
นี่พี่น้องขายต้มอึ่งมาขึ้นก็จะได้เงินก็ได้กำไรดีเนาะพี่น้อง
ลูก
เออ พอเราผมเรียกคน
น้องภูมิเขาเรียกอะไรเนี่ย
เนี่ยไป
เรียกอะไรน้องภูมิ
เรียกอะไรลูก
ชื่ออะไรเนี่ย
มันเป็นอะไรล่ะ มันเป็นอะไร
นี่
ไม่รู้ใช่ไหม
รู้ไหมชื่ออะไรอ่ะภาษาอังกฤษชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะลูก จำได้ไหม
เออ จำได้ไหมอะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้โอ้
เหรอ What is
เราเรียกอย่างนี้ ท่านหูเมียครับพี่น้องบาง
อืม
แล้วตัวประถามเด็กก่อนออกมา โอ้ย
นี่ก็ไข่อยู่ตรงไทยหน่อย
แม่นข่อยเที่ยวอยู่หมดคืนในลุงนี่
โอ้ยแต่มันอย่างเรหมู่อัน
อีกตัวไข่ไข่
หมู่ปะเตียได้ไพ่ออกมาลุงเรียกตนผู้ไพ่ถงในเปียงผ้าเมียทำแม่ท่านเนาะ
หลังแหล่มันได้เตี้ย
นักก็แบก
ท้องเล็ก
เอาถงไปถงเดียวแบกลากน้ำกันอยู่หัน ผู้ไพ่ถงลาก
นี่อันนี้จับเลยเด้นี่ไข่บ่ไข่ก็ได้
นี่ตะมัน
หมุนไปเลย
เดี๋ยว
ไข่อยู่
เอาออกไปที่ละกันไข่อันนี้สิจับไปเลยนี่ผู้ได้โชคดีก็ได้อีกละ
หลุมไปหลดหลุมไปไหล
อ๋อ
ใหญ่โลกลัว
ก็โลกว่าล่ะมันก็บ่น่าเกลียดดอก
โล 2 ขีด
แม่น
3 ขีดไป
มันธรรมดาเด้โลนึงก็10 ขีดพุ่นเด้
เออ 10 ขีดไปเลย
เพิ่น 10 ก็ว่าโลหนึงว่าสิเพิ่นติดเนาะ10กว่าขีดเพิ่นสิว่าเฮาเนาะ
แม่น
อย่าง อย่าง
ขอทอดอึ่งพี่น้องเลยนะก็คือไป
โอ้ย
บ่มีเราตั้งหรอกป่ะมันคุกกะละมังมันจะพาปีนเลย
ว่าย่านมันเห็นนั่น
คือสิวางซั่นลุง
มันมีผู้อยาก
เอาเก่ามาคือเก่านั่นล่ะ
ลุงน้องว่าบ่เป็นตามาหลายเด้ออึ่งเติกเราว่า
มันบ่มีผู้อยากได้มันบ่มีผู้ไป
เมื่อวาน
อ๋อ
ได้ละไข่
บ่มีผู้ไปแต่งซ้ำกันล่ะกับคน
คันเอาไปแล้ว คันเอาไปแล้วก็เอาอันไปเพื่อหาข้าเจ้าจะได้น้ำอีกจัก2 โลก็ได้
เอา
เอาไป
เออเอาไป
ผู้มาซื้อก็มาซื้อกับพี่น้องไก่หมดแล้วเด้อ
ไหนล่ะ โอ้
เหลืออยู่
ครับเป่ามาเอาเนี่ย
เอาไอ้หมูน่ะอังนะเรียนน่ะต้มแล้วล่ะ
ไปอยู่อันนั้นเพิ่นไปขายตั้งหาก
เป่ามาเอาเป่ามาเอาครับนี่
เอาไว้เก็บเอา หมูน่ะอังนู่นต้มแล้วนี่
อึ่งไข่ได้อยู่ให้อยู่7 ขีด
ครับวันนี้จะได้แนว กินอ่างที่อ่างน้องเราแบบนี้ เดี๋ยวครับพี่น้อง โอ้มาเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็สิเหลือประมาณจัก10 กิโลนี่แหละครับนี่ไปแล้วครับ10 กิโล ขายดีครับ
เอานี่เอาไปกินเด้อนี่มีเอื้องไข่เด้อเอาจับใส่ให้บัดนี้
มีใคร โอ้ เอาละลุงมาตะขายน้ำเนี่ย
บ่ เอา
ฮะลุง
เอาใส่อีกค่าน้ำมันมา
โอ้หวยมันจะเที่ยวมาอีกว่าป่ะโอ้
มาตัวเอา
เอา
เอารักษาเอาเด้อบัดนี้
ว่านี่ หวย เดี๋ยวพักเราพี่น้องครับเอาลุงไปยืนทางนั้นกันนะ พี่น้องครับ
โอ้ยอัน ไว้ทาน มีนิโก้เพิ่นแน่น่ะนะ
โอ้พี่ดิโก้
โอ้ยแต่เรียกตัวเล่าเนาะอันปิด
เออแล้วตัว
เล่า
ไปเล่ากินเล่ากินเป็นบ่ล่ะ
ไว้เรามักจังหยังไงป่ะแต่ว่าเรา
เตี้ย
เออ
บ่ได้มาง่าย
เอาอันใส่เครื่องนี้ไปรถเปียก
เตี้ย
แม่นเราบ่ได้มาง่าย
ต้มใส่
ต้มใส่นั่นให้เล่าโลดเปียงอันไหน
ต้มใส่กล่องไปปะ
แม่น
เล่าก็เที่ยวมาฝากไว้ในห้องแม่
เออ
เราบ่ได้มาง่ายก็พุ่นละเดือน
เออ
อีก 2-3 เดือนพุ่นละเราว่า
โอ้ไอ้บอกมายามไปเด้อ
เราก็สิ
หน้าหวาน
มาเล่นน้ำอยู่ที่
มาเล่นน้ำนะ
แม่น
เดี๋ยวปลาแดกอึ้งไว้ให้ดอก
เอ้ยเจ้าอย่าเว้าเด้ออันนี้ล่ะเฮ็ดบ่เป็นอย่ามาหาเว้า
ปลาแดกอึ่งไงติ
เออ
เออ
บัดเล่ามาเราสิมาถามกินเด้
อ่ะยังไงกับ
นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับมื้อนี้ก็หมานเสียเหลือเกินครับลุงน้องครับเอาคลิปนี้มาซ้ำนี้ครับสวัสดีครั
เออ ครับสวัสดีคร บั
บ
นี่ยังจะบอกกันไหมครับ